สวัสดีค่ะ วันนี้มาแกงป่าฟักทองใส่ปลานิลทำง่ายๆแบบบ้านๆค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำตาลค่ะ รสดีค่ะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ ฟักทองสุกก็ใส่ปลานิลค่ะ ใส่ใบโหระพาค่ะๆ